สวัสดีค่ะวันนี้นะ เราจะมาเปิดถุงร้าน เมคอินเจแปน นะคะ ที่เราไปเที่ยวมาเนาะก็ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยนะคะก็นี่นะเป็นถุงร้าน เมคอินเจแปน ก็โอเคค่ะ ก็ไปดูสกูชี่ที่เราซื้อมากันเลยนะ คือเป็นส้ม i-bloom นะ สำหรับเรามันอาจจะแพงแต่คนอื่นไม่รู้นะว่าแพงหรือเปล่านะคะ อาจจะ หน่อยนะ ราคา790นะ ราคาอาจจะสูงนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ โอเคค่ะ เรามาแกะกัน ตัวสกูชี่หอมมากมีกล่องนะคะ แล้วก็ตัวสกูชี่ของ ฟรีซไปอย่างรวดเร็วเลยนะ นี่หอมมาก ก็นี่นะคะ คือเขียนว่า I love orange นะ ไอ้ด้านก่อน I love orange นะ แล้วก็ I love orange อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ do not eat นะ แล้วก็ I blue นะ เห็นไหม คือขอบซูมกล้องไม่ได้อะ แป๊บนึงนะ เป็นตัวสกูชี่นะคะ อันนี้เราจะเก็บให้ครบ2สีนะ790ใช่ไหม เพื่อนๆอาจจะงงนะว่า เอ๊ะ เอมมี่เอาตังค์มาจากไหน ยายให้ แล้วก็แม่ให้ แล้วก็เก็บตังค์ของเรา แพ็กเกจน่ารักมาก แพ็กเกจน่ารักเนียบมาก อันนี้นะ แล้วก็ตัวสกูชี่นะประมาณ ก็มีตำหนิมาจากโรงงานนะ
ใส่
เห็นไหม
ใส่หน้าเยอะใส่
คือมันไม่ค่อยเห็นนะโว้ย เนี่ยตำหนินะ คือมันแตกๆนะ ไม่แน่ใจเป็นลูกชิ้นหรือเปล่านะ เนี่ยค่ะ มันจะแตกๆแบบนี้นะ นะคะ ลายเส้นนะ สักครู่หนึ่ง ลายเส้นอยู่นี่นะ ลายเส้นบลูนะคะ เนี่ยค่ะลายเส้นนะ
เออยาย
เห็นไหม เอ้ยมันไม่โฟกัส เนี่ยบลูนะ
ปิดบ่าย3 โมง
โอเค ไม่เห็นก็ไม่เป็นไร ตรงนี้จะเป็นใบสีเขียวขอค่ะ หอมมาก มาบีบกันเลย
เมื่อวานนี้ก็ว่าจะไปเลยทีนี้ว่า
slow มัน slow มากเลยอ่ะ
อ่ะจบยัง
นี่นะคะ slow มาก
เฮ้ยหนังเรื่องนี้ดูติดเลย
soft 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 เนื้อมัน soft มาก กลิ่นส้มออก อ่อนๆนะคะ เนี่ยค่ะประมาณนี้เนาะ ก็โอเคค่ะวันนี้ก็มีเท่านี้เนาะ ก็มัน slow มาก เพิ่งแกะเลยนะ โอเคค่ะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ